ธูป 3 ดอก เจาะกระดาษสามรู สมเด็จ โต ท่านเป็นพระที่กล้าขัดพระทัยพระมหากษัตริย์อย่างไม่เกรงพระราชอำนาจ ถ้าหากเห็นว่าพระองค์ทรงกระทำไม่ถูกละก็ ท่านก็กล้าที่จะสั่งสอน ครั้งหนึ่ง ในงานสวดพระอภิธรรม พระที่นั่งสวดเห็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเสด็จมา ก็เกรงพระบรมเดชานุภาพ จึงหนีเข้าไปแอบเสีย พระองค์ทรงกริ้ว รับสั่งให้จับสึก โดยได้มีลายพระหัตถ์ไปให้สมเด็จ โตก่อน สมเด็จ โตอ่านแล้ว เห็นว่าพระองค์จะเอาแต่กริ้วจะทำไม่ถูก เพราะลุแก่โทสะ จึงใคร่จะสั่งสอนให้รู้ระงับดับความโกรธไว้บ้าง ท่านจึงจุดธูปขึ้นสามดอก แล้วจี้กระดาษเป็นสามรู ส่งกลับไปถวาย พระองค์ทอดพระเนตรเห็นแล้ว ก็ทรงรู้พระทัย รับสั่งกับผู้ใกล้ชิดว่า อ๋อ ท่านให้เราดับราคะ โทสะ โมหะ อันเป็นไฟสามกอง งดที งดที เอาเถอะ ถวายท่าน พระองค์ไม่ต้องจับพระสึก ให้บาปกรรมเปล่าๆ ด้วยอานุภาพของสมเด็จ โตแท้ๆ จะเป็นการสอนอย่างนี้แหละ ให้ผลคุ้มค่ามาก มากกว่าการพร่ำสอนแบบจ้ำจี้จ้ำไช ปากเปียกปากแฉะอยู่นั่นแหละ สามารถทำให้กิเลสชะงักงันได้ทันที